อ่ะพากลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบสรุปผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ทุกคนมั้ง เหลือใครเหลือคู่ หมดแล้วนี่ นะ ใครอ่ะ อ๋อนนทนันโอ้นนทนัน 3.8 นะมาแทนครับ ก็น่าจะอยู่สองวังเสือนะเด็กตะวันโตคืนครับก็มาชกกับจ้าเอ๋จ้าเอ๋จริงมันจริงๆต้องชกกับที่มวยไทยบัณฑิตกับมงคลเพชรแต่ว่าได้ข่าวมงคลเพชรโดนหมากัดอ้าวมาดูศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นี่นะฮะ ถ่ายทอด4คู่แรกนะเป็นช่อง True4U เริ่ม 6 โมงเป็นต้นไปจากเวทีมวยราชดำเนินครับ อีก 4 คู่หลังก็ไปติดตามทางแอปของ Go Sport นะหรือว่า New Power เข้าไปหน้าเพจของกลุ่มพลังใหม่นะมาดูคู่แรกครับเด่นทุ่งหลวงครับสอนฤมลเมื่อเช้ามา 115.7 ส่วนในเจ้าไซบอร์กโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงมา 114.5 หายไปจุด 5นะครับนี่คือคู่แรก คู่ที่2นี่เป็นในเจ้า สิงห์เอกมัยครับนี่สิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อเช้ามา 122.5 นะครับชกกันพิกัด 121 ก็ลดไปเล็กน้อยนะส่วนคู่ชกครับสายฟ้านักสู้ยิมเมื่อเช้าก็มา 121.3 ก็ลดไปจุด 3แล้วก็คู่รองวันนี้จัดไปที่สมานชัยครับสอสมหมาย เมื่อเช้ามา 126.6 ชกพิกัด 125 ก็2รอบกลับมาชั่งใหม่เหลือ 0.1 ผ่านฉลุย วันนี้เขาเจอกับบิลลาดินครับ จากมวยดีวิถีไทยครับบิลลาดินสองคุณสวัสดิ์หรือว่าแสงมรกตคนเดียวกันนะว่าเช้ามาเหยียบตาชั่งนี่ 125 พอดีเลยนี่คือคู่รอง ส่วนคู่เอกในรายการวันนี้เอาเด่นพยัคฆ์ครับนี่เด่นเพชรสีทองแต่ตัวนี้น่าจะไปอยู่กับหนึ่งชัยวัฒน์ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเสื้อนะ138มา139ก็เกินไป1ปอนด์ก็ลดรอบเดียวเลยฮะวันนี้เขาจะเจอกับไอ้ใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์คู่นี้เคยปะทะมาแล้วที่วันลุมพินีนะรู้สึกวันนั้นไอ้เจ้าไอ้เด่นพยัคฆ์โดนนกนะฮะรู้สึกจะไปยกหนึ่งด้วยนะกลับมาเจอ5ยกอีกครั้งหนึ่งนี่คือ4คู่สำหรับช่อง True4U นะอ้าวไปติดตามทางไอ้ New Power Group หรือว่าไอ้ Go Sport นะฮะอีก4คู่ คู่5นี่เจ้าวายุครับมา 113.6 นี่จอเกตวีนานะแล้วเจอกับสมิงเหล็กครับสมิงเหล็กเมื่อเช้ามา 115.3 แม่ลูกคนมิตรก็ กลับมาชั่งใหม่เมื่อกี้113พอดีก็ลดไปเล็กน้อย แล้วก็เป็นคู่ที่6เทพ <laughs> ไอ้นี้เทพสั่งปลานะฮะ นี่ครับ หรือว่าเจ้าพร้อมมา 119.4 ส่วนเพชรสุวรรณมา 117.2 แต่คู่นี้ก็เอาเป็นว่าไอ้เจ้าไอ้เทพสั่งป่านั่นน่ะได้น้ำหนัก 2 ปอนด์ เพชรสุวรรณชก 117 เทพสั่งป่าชก 119 ก็ต่อ 2 ปอนด์ถือว่าร่างกายดีกว่าก็เลยต่อให้เจ้าพร้อมไปไอ้เจ้าพร้อมหรือว่าสีเสื้อใหม่ไอ้ชื่อใหม่ก็เป็นเนี่ยเทพสั่งป่านี่นะก็รอติดตามก็ได้เทพสั่งป่าว่า เกิดมาชื่อใหม่ แล้วก็คู่ที่7จ้าเอ๋ครับจ้าเอ๋วันนี้จริงๆต้องเจอกับมงคลเพชรพอดีมงคลเพชรได้ข่าวว่าหมากัดนะพี่ศิษย์บอกหมากัดไม่รู้จริงเปล่านะน่าจะโดนอะไรกัดมากกว่านะจ้าเอ๋วันนี้ก็129 ปอนด์ครับเจอกับนนทนัน129แต่ตอนนี้เกินอยู่3 ปอนด์นะก็น่าจะลดได้เพราะเด็กกำลังโตนะเด็กกำลังโตนะแล้วก็คู่เอกช่วงที่2เป็นนาย เทพสุทิน127นะเทพสุทินนี่ศักดิ์อินเตอร์127เมื่อเช้ามา 128.3 ส่วนเกียรติศักดิ์ครับ เกียรติศักดิ์ นี่มา 126.5 ก็นี่คือทั้งหมด 8 คู่ของวันนี้นะฮะก็ไปติดตามรับชมกันได้อ่ะมาดูมวยรักมวยชอบกันหน่อย แม่คู่แรกเด่นพึ่งหลวงกับไซบอกนี่เด่นพึ่งหลวงนี่ก็ต้องบอกว่าฝีมือครบเครื่องนะไซบอกนี่ก็ประเภทมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเหมือนกันแต่ประเภทบู๊สู้ดีเลยต้นๆผมดูว่าเด่นพึ่งหลวงน่าจะไปก่อนผมยังชอบไปที่เด่นพึ่งหลวงสองระบนส่วนคู่ที่สองนี่เป็นสิงห์เอกมัยกับสายฟ้าคู่นี้คู่ขี้สูสีนะเพราะว่าไอ้นี่ก็สิงห์เอกมัยนี่ก็ฝีมือส่วนเจ้าสายฟ้านี่ก็ฝีมือแต่ถ้าดูสภาพร่างกายดูเนื้อตัวเมื่อเช้าแล้วผมยังชอบไปที่สายฟ้านักสู้ยิมผมดูว่าร่างกายเนื้อตัวน่าจะดูดีกว่าไปที่สายฟ้าครับแล้วก็คู่รองวันนี้สมานชัยกับบินลาดินครับต่างศึกต่างสายคู่นี้คู่ขี้สูสีนะนี่ก็ประเภทครบเครื่องบินลาดินนี่ไอ้สมานชัยนี่ก็ประเภทต่อยขาต่อยหมัดเดินทรงไม่ดีแต่บินลาดินนี่ก็ประเภทมวยเข่าในเหนียวต้นๆผมดูว่าคู่ขี้สูสีนะผมยัง ชอบไปที่ไอ้เจ้า บิลาดินนะวันนี้น่าจะพลิกท้ายๆออกที่บิลาดินครับคู่นี้สนุกแน่นอน คู่รองในโอกาสไม่ครบยกมีสูงคู่เอกนำรายการครับเด่นพยัคฆ์เจอกับไอ้ ใจสิงห์วันนี้เด่นพยัคฆ์น่าจะสางแค้นในเจ้าใจสิงห์ได้หลังจากที่แพ้จากวันชิปชิปมาอ่ะมวยเราไม่ชอบวันนี้ก็ เด่นพึ่งหลวงสายฟ้าแล้วก็ เด่นพยัคฆ์3ตัวสายชอบสุดรายการวันนี้ก็ยังชอบไปที่สายฟ้านักสู้ยิมนี่คือน้ำหนักล่าสุดแล้วก็มวยรักมวยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube นะก็ชื่อนี้เลยฮะประเด็นมวยไทยแล้วก็ทางเพจก็เด็ดมวยไทยวันนี้เตรียมกระสุนให้พร้อมครับ 6 โมงเย็นเจอกันที่ True4U เวทีมวยราชดำเนินลาไปก่อนสวัสดีครับ